สวัสดีครับ วันนี้พบกับชินที่ช่อง chin studio นะครับ วันนี้ผมมีข่าวดีจะมาบอกนั่นก็คือพี่เจ้ยกับน้องแจ้วมีเจ้าตัวน้อยแล้วนะครับแต่เจ้าตัวน้อยของเขายังเป็นหินอยู่เลย ทุกคนอาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่ายังไม่มีใครอยู่ในบ้านนี้เลย เอ้ยไม่สิกรงนะครับเพราะว่าเขาอยู่ในรังกันหมดแล้วเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูนะครับอ้อผมลืมไปนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้รู้จักพี่เจ้ยกับน้องแจ้วนะคะพี่เจ้ยกับน้องแจ้วเป็นนกเลิฟเบิร์ดชนิดขอบตา สายพันธุ์ฟิชเชอร์นะครับก็คือเขียวเหลือง เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเขานะครับ ว่าเขาจะอนุญาตให้เราดูไข่ของเขาหรือเปล่า แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าเราต้องไปขออนุญาตในกรงซะละ ดูสิครับไม่มีใครเหลืออยู่เลย พี่เจ้ยน้องแจ้วขอดูไข่หน่อยนะ ตอนนี้นะครับผมเปิดแล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูเลยนะครับ นี่เลยในกรงก็จะรกหน่อยนะครับ นี่นะครับในรังของเขาจะมีดอกไม้ไม่รู้โรยป่าแล้วก็มีต้นหญ้า แล้วก็มีไข่อยู่2ฟอง ยังมีองุ่นอยู่ด้านหลังนี้ด้วยนะครับแม้แต่ข้าวโพดพี่ เจ้กับน้องแจ้วก็ยังเอาไป ผมคิดว่านะครับถ้าผมเนี่ยเอาระเบิดมาวางไว้ในนี้พี่เจ้กับน้องแจ้วคงลากเข้าไปในรังชัวร์เดี๋ยวเราจะมาส่องไข่กันนะครับว่าไข่เนี่ยมีเชื้อไหม ถ้าไข่มีเชื้อนะครับก็จะเป็นแบบ ตัวไข่นะครับจะมีแบบเป็นเส้นเลือดอย่างนี้นะครับ ก่อนที่เราจะไปส่องไข่ผมมีข้อมูลเล็กๆน้อยๆมาฝากทุกคนนะครับนั่นคือนกเลิฟเบิร์ดนะครับจะมีอายุผสมพันธุ์อยู่ที่9เดือนถึง1ปีเลยนะครับ แถมออกไข่ครั้งละ 6-7 ฟองได้เลยนะเนี่ย หรือใครที่อยากจะเลี้ยงนกเลิฟเบิร์ดนะครับก็ มาซื้อจากผมได้นะครับแต่ว่าต้องรออีกนานหน่อยนะครับเพราะตอนนี้ผมยังมีแค่นิดเดียวอยู่เลยนะครับ ระยะเวลาในการฟักไข่นะครับอยู่ที่ 20-22 วันนะครับ เมื่อกี้เกือบจะพูดว่าฟองไปแล้วนะครับ ผมเนี่ยครับไม่แน่ใจนะครับว่า ไข่ของพี่เจ้กับน้องแจ้วเนี่ย จะมีเชื้อหรือไม่เพราะว่านี่ก็แค่คอกแรกอยู่เลยนะครับ ถ้าไม่มีเชื้อนี่ก็คือปิ้วแต่ส่วนใหญ่ เนี่ยครับพ่อแม่ของเขาเนี่ยจะมีสัญชาตญาณนั่นก็คือ ปิ้วเขี่ยไข่ทิ้งอย่างนี้เลยนะครับ โอเคผมต้องการโทรศัพท์จากตากล้องนะครับขอเวลาแป๊บนึงตอนนี้นะครับผมได้โทรศัพท์มาแล้วนี่เลย เดี๋ยวผมขอเปิดโหมดไฟฉายก่อนนะครับ นี่ เรียบร้อย ตอนนี้นะครับได้ไข่มาแล้วนะครับ เฮ้ย รู้สึกเหมือนว่า ไข่ของเขาเนี่ยครับจะ ไม่มีเส้นเลือดเลยนะเนี่ยครับ รู้สึกเหมือนว่าไข่ใบนี้จะไม่ฟักแล้วครับ โอ้โหผมส่องดูแล้วไม่มีเส้นเลือดเลยนะครับ แต่ผมก็เห็นมีเป็นเส้น อะไรก็ไม่รู้ครับ ดูยังไงก็ไม่ใช่เส้นเลือด ผมว่าไข่ฟองนี้นะครับมีโอกาสที่จะไม่ฟักด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองฟองต่อไปเลยนะครับ เฉยจะ เย้ ไข่ฟองนี้มีเส้นเลือดนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับหลายๆคนอาจจะไม่เห็นนะครับ นี่มีเส้นเลือดด้วย ผมเนี่ยครับต้องมาลุ้นนะครับว่าเขาจะฟักหรือเปล่าเพราะนี่ก็แค่คอกแรกอยู่ เขาเนี่ยครับเป็นพ่อแม่มือใหม่ผมก็ยังไม่แน่ใจเลยนะครับว่าเขาจะเลี้ยงลูกได้หรือไม่เดี๋ยวถ้าเขาออกลูกแล้วเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตนะครับ ใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย